ตอนปักหางม้วน มะขามมะหมาพันปักเหมือนลักกี้มูทู่น้องเล็กของด๊อกกาดู๊ปนั่นเอง เป็นหมาขี้เหงาติดเจ้าของหางม้วนน่ารักหายใจดังฟืดฟาดเป็นปกติ มะขามชอบเดินตรวจตราบริเวณบ้านด้วยความที่ตาห่างกันบางทีก็เดินชนฟุตบาทตรงนี้บ่อยๆ
แม่กิฟชอบให้มะขามนั่งสวัสดี ขอมือซ้าย ขอมือขวา เสร็จแล้วแม่จะยิ้มแล้วก็ให้ขนมเป็นรางวัล เนี่ยทำมา8 ปีแล้ว เห็นแม่กิฟยิ้มมะขามก็ดีใจแล้ว อยากอยู่สวัสดีกับแม่กิฟไปอีกนานๆ คือรักนะ แต่พูดไม่ได้นี่ แค่อยากให้แม่กิฟรู้ไว้ว่าที่สุดของมะขามคือแม่กิฟคนเดียวเท่านั้น
โอ้โห วันนี้ขอจบแบบซึ้งๆบ้างนะครับไปแล้วครับ ตอนพุดเดิ้ลโชว์ อะไรเอ่ยขาวๆกลมๆฮ่าน้องหมาพันธุ์พุดเดิ้ลขนฟูน่ารักเชียววันนี้จะโชว์อะไรจ๊ะ
หนูชื่อมัฟฟิน IQ สูง หนูเลยเดินหกสูงได้ เก่งไหมคะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเดินแบบหกสูงขาหลังชี้ฟ้าเลยสุดยอดเอ๊ะแล้วน้องชื่ออะไรล่ะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ หนูเอง หนูชื่อน้องไฮหนูเดินโชว์สองขาตั้งนานแล้วนะ ไม่มีใครสนใจหนูบ้างเลยอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบล้มแหละ ไม่มีใครเห็นใช่ไหม โอ้ยเดินต่อดีกว่าเดินต่อโอ๊ยเนียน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 
ฮ่าแน่ทำเนียนที่จริงไปเห็นน้องเดินตั้งนานแล้วแหละน้องไฮเดินดุกดิกน่ารักดูเพลินเพลินนะจ๊ะตอนบางแก้วหมาไทยใจเกินร้อย พูดถึงพันธุ์บางแก้วใครๆก็หาว่าดุก็ดูอย่างเจ้าผัดไทยด๊อกกาดู๊ปบางแก้วของเราสิครับเวลาโกรธเนี่ยตาเขียวขนฟูเลยล่ะ แต่วันนี้น้องแก้วใจอายุแค่ขวบกว่าๆจะมาพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสามารถฝึกได้ดูสิครับเชื่อฟังคำสั่งได้ดีทุกอย่างทำได้หมดเลยครับไม่ว่าจะนั่งนอน หมอบคลานยืนกลิ้งตัวไปมาทะลุถูไถไปแบบนี้ เห็นไหมครับน่ารักจะตายครับ เพราะว่าพื้นฐานบางแก้วนั้นจะฉลาดกล้าหาญซื่อสัตย์และก็รักเจ้าของมาก ถ้าเราเลี้ยงดูให้ถูกวิธีตั้งแต่เด็กๆนะครับนั่นก็คือต้องมีวินัยไม่ตามใจมากเวลาทำอะไรผิดก็ต้องปรามทันทีก็จะเป็นน้องหมาที่น่ารักเป็นบอดี้การ์ดที่เยี่ยมหรือเป็นยามเฝ้าบ้านที่เจ้าหัวขโมยจะขยาดเชียวละครับ ตอนชิวาว่ากับรองเท้าคู่ใหม่ วันนี้มาชมน้องเฉินตูกับผองเพื่อนชิวาว่ากับรองเท้าที่หมามีเพิ่งซื้อให้เป็นของขวัญกันนะครับ
หมามี่เอาอะไรมาใส่ให้นะเนี่ย เอ้ยเดินไม่ถนัดเอ้ยหมามี่เขาเรียกว่ารองเท้าน่ะ แต่ฉันว่ามันก็เลิศดีนะ แฟชั่นเหมือนกุชชี่ด็อกกระดุกสวยเชิด และก็เลิศอีกต่างหาก เดินไม่ถนัดน่ะ ทำไงอ่ะ แม่จ๋า นี่มันคืออะไรอ่ะ อุ้ย เดินแล้วมันจะล้มหรือเปล่าหนูวิ่งไม่ถนัดน่ะทำไงอ่ะ
แหมน่ารักน่าเอ็นดูอย่างนี้ไม่รักไม่ไหวแล้วนะครับ
เฮ้ย ได้แล้ว
ตอนจากใจน้องหมา น้องหมาก็มีหัวใจเหมือนกันนะครับ อยากรู้ไหมว่าเขาคิดยังไงกับเราบ้าง
ที่ฉันดื้อและงอแง ที่แท้ไม่มีอะไร แค่ต้องการเรียกร้อง ให้เธอนั้นสนใจ วันนี้เธอกลับเย็นจัง ตัวฉันต้องอยู่คนเดียว เฝ้ามองดูประตู อยากให้เธอรีบมา บางครั้งฉันเองก็ไม่เชื่อฟัง เห่าหอนแล้วก็ชอบส่งเสียงดัง ฉันไม่ได้ตั้งใจ
น้องหมามีเวลาอยู่กับเราไม่นาน อย่าลืมดูแลรักเขามากๆนะครับ
นะ ขอเธออย่ารำคาญ